จำไว้นะ จงตั้งใจทำงานและหาเงินให้ได้มากๆ เพราะชีวิตคนเราอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยเงิน ไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยคำนินทา เพราะเวลาเราเดือดร้อนมา คนนินทาก็ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเรา จงอย่าไปแคร์คนอื่นเยอะไป คนร้อยคนน่ะมองเราร้อยแบบ คนพันคนคิดกับเราพันความคิด จงแคร์ตัวเองและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ส่วนใครจะชอบเราหรือไม่ชอบเราอ่ะ มันไม่ได้เป็นปัญหาที่เรา มันเป็นปัญหาที่เขา จงบินให้สูงกว่าที่คิด เพราะชีวิตอ่ะมันน้อยกว่าที่หวัง จงพูดให้น้อยกว่าที่ฟัง แล้วจงทำให้มากกว่าที่พูด